สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหมูตุ๋นยาจีนกันนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายๆ ใครๆก็ทำกันได้อีกแล้วค่ะ เข้าครัววันนี้เราทำกับข้าว ทำกินกันทั้งครอบครัวนะคะ ครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่ เราก็เลยทำอะไรกันเยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ลองทำกันดู ช่วงโควิดนี้ไม่ไปไหนกันนะคะ ทำกับข้าวกินกันเองที่บ้านค่ะเพื่อนๆน้ำใส่หม้อตั้งไฟนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เห็ดหอมแล้วก็ใส่ลงไปค่ะใส่เห็ดหอมแล้วก็ตามด้วยยาจีนนะคะ ยาจีนตัวนี้เรียกว่าห่วยซัวนะคะ สรรพคุณมากมายหลายอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ บำรุงหัวใจได้ค่ะ นี่เป็นตัวยาจีนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ตามด้วยเกากี้ค่ะ สรรพคุณก็เยอะแยะมากมายนะคะ บำรุงหัวใจด้วยนะคะเพื่อนๆเราโขลกพริกไทยกระเทียม รากผักชีไว้นะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ลงไปเลยนะคะ น้ำตาลทรายใส่ลงไปเพิ่มอีกเลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ซี่โครงหมูน้ำซุปลงไปค่ะ เพิ่มความเข้มข้นให้กับหม้อตุ๋นของเรานะคะ นี่เราทำทั้งไก่ทั้งหมูนะคะเพื่อนๆรวมกันเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ ตีนไก่ ใส่อกไก่ ใส่เลือดลงไปนะคะเพื่อนๆ ถ่ายไม่ทันค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราตุ๋นเตาถ่านมันก็เลยต้องเรื่อยๆนะคะ เราดูเช็คไฟเป็นระยะเรื่อยๆด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่ขึ้นช่ายลงไปข้างบนเพิ่มความหอมอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นยาจีนของเรานะคะ อุดมไปด้วยสมุนไพรต่างๆที่เราใส่ลงไปนะคะ เป็นสมุนไพรยาจีนค่ะ บำรุงสุขภาพนะคะ วันนี้พี่มาริสาใส่ทั้งหมูทั้งไก่ รวมผสมกันไปเลยนะคะ ตอนนี้เราโชว์ก็ เป็นตีนไก่ ที่หลายๆคนก็ชื่นชอบนะคะ ตุ๋นจนได้ที่ค่ะเพื่อนๆจนเปื่อยได้ที่นะคะ ก็จะกิน อร่อยอร่อยค่ะ วันนี้เราทำกินกันในครอบครัวนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ ตามขั้นตอนนะคะ ที่เราได้ลงไปนั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้มาริสาเตาฟืน Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ